สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ อาจารย์งงนิดนึงเนาะทำไมชื่อเฮงกี้แต่ทำไมพูดภาษาไทยแบบนี้ ก่อนเราเริ่มผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเฮงกี้นะครับ เป็น Principal Consultant ของ GreenPath Asia Venture ส่วนตัวผมเป็นคนอินโด แต่พอดีก็ ตอนนี้เราทำผมจะพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับการ sustainability แต่ก่อนผมเริ่มจะพูดเรื่อง sustainability ผมก็อาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงเรื่องประวัติผมใน journey ของผมเดี๋ยวไม่เราจนถึงเป็น ที่ปรึกษาในด้าน sustainability เป็นยังไงบ้าง ในอดีตนี้ผมก็เป็นเด็ก IT ด้วยเลยเนาะผมก็เริ่มจากซอฟต์แวร์ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะบทบาทหรือตำแหน่งที่ผมเคยทำมาอยู่แล้ว จนถึงตอนนี้ที่ผมทำมาเป็นเรื่อง ที่ปรึกษาในด้าน sustainability ผมเล่าให้ฟังอันนี้ก็คือทำไมล่ะ เพราะว่าปกติเวลาเราฟัง คำว่าความยั่งยืนนี่ยิ่งถ้าสมมติมาเรามาจากแผนก IT หรือว่ามาจากแผนกธุรกิจอื่นๆแล้วมีเกี่ยวอะไรกันล่ะความยั่งยืนเกี่ยวอะไรกันกับธุรกิจกับ IT นะอันนั้นเป็น feel good เหรอหรือว่าเป็น CSR หรือว่าไปปลูกต้นไม้หรือว่าอื่นๆที่ผมจะพูดว่าผมก็มาจากในแง่นั้นเนาะในแง่ business ทุกอย่างที่ทำก็ต้องมีเหตุผลเหตุใดเนาะไม่ใช่ว่า feel good หรือว่ามาทำPR อื่นๆ ซึ่งถ้าในทุกโปรเจกต์ที่มาปรึกษานี่ก็ เรามาดูก่อนเนาะปกติทุกอย่างก็มี 2 อันเลย push กับ pull factor ถ้าเรามาดูเรื่อง push factor ก็คือฝั่งรัฐบาลนี่เขาก็มีข้อบังคับอยู่แล้ว เขาบังคับเลยว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะที่ใน EU หรือ US จริงๆ เราเห็นเลยว่าเกือบประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนในโลกนี้เขาก็อยู่ในประเทศที่มีข้อบังคับว่าทุกบริษัทต้องมีข้อบังคับในการรายงาน ESG หรือว่า ทำตามมาตรฐานความยั่งยืน แล้วก็ในการ pull factor เราก็เห็นอยู่แล้วว่า พวกลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็มีขอเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรนะประมาณ friendly กับโลกด้วย ประมาณenvironmental friendly ซึ่ง อันนี้มี fact เขามีอะไรผลนะผลกระทบเขาก็คือฝั่งธุรกิจ เขาก็ตอนนี้เขาก็ต้องทำ ดำเนินกิจการเขาที่ยังสอดคล้องตามที่เขาบังคับ แล้วก็จากฝั่ง ภาคนักลงทุนด้วยเขาต้อง de-risk ด้วย เพราะว่าภาคลงทุนคนที่ดูแลเงินทุนแบบนี้เขาต้องรู้เลยว่า ผลเงินที่เขาลงทุนไว้นี่ เขามีความเสี่ยงเยอะแค่ไหน ซึ่งภาคลงทุนนี้ก็มีข้อบังคับเลยว่าเอ๊ะ ถ้าคุณต้อง tap in fund ของเรานี่คุณก็ต้องยื่นมีรายงาน ESG หรือว่าก็ต้องทำข้อบังคับตามที่ความยั่งยืนด้วย ซึ่งอันนี้ปัจจัยที่มีอยู่ อันนี้เป็นที่ในโลกเนาะแต่คือถ้าเรามามองในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งประเทศที่มี commitment ในการ บรรลุเป้าหมาย net zero ด้วย ซึ่งอันนี้ที่ commitment ที่เขามีอยู่เนาะณปัจจุบันนี้ คือทุกบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขามีข้อบังคับเลยว่าเขาต้องรายงาน ESG อยู่แล้วเลย ซึ่ง ตอนนี้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องมาตรฐานหรือว่าการรายงานต้องแบบไหน ก็คือเป็นองค์กรอันหนึ่งก็เรียกเป็นอบก ก็ย่อมาจากในองค์กรบริหารกระจกก๊าซเรือน TGO ถ้าเป็นอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะ ถ้ารู้อยู่แล้วโอเคตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ซึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าเราทุกคนมาในห้องนี้มีใครจาก sustain บ้าง มีใครมาจาก IT บ้างหรืออะไรบ้าง แต่ปกติ ก็ถามภาษาคำถามที่ general นิดนึงเนาะเราต้องเติมอย่างไร ปกติเวลาเราจะต้องทำ project ใน องค์กรของเราก็ปกติเราก็ต้อง target เราก็ต้องไปทำ take action ไว้นั่น แต่คือ ทุกอย่างในธุรกิจเนี่ยทุกอย่างต้องเป็น database ใช่ไหมต้องเป็น insight base ซึ่งทุกอย่างก็ต้องเป็น data ในกรณีนี้ก็คือ Data หลักๆเลยที่คนต้อง สังเกตก็คือเป็น carbon footprint ขององค์กร หรือว่า GHG emission ทุกอย่างก็เป็นของ Data เลย เพราะว่าถ้าไม่ Data คือเราทำทุกกิจกรรม sustainability หรือทุกกิจกรรมที่ไหน เราคิดว่าลดคาร์บอนเราไม่สามารถ quantify ได้ เราต้องมีตัวเลขที่บอกเลยว่าเอ๊ะ เราปัจจุบันออกเท่าไหร่ เราก็สิ่งที่เราทำนี่ทำให้เราลดเท่าไหร่บ้าง มีผลเท่าไหร่บ้าง โอเค ซึ่งในการคำนวณ emission นี่ก็ไม่ยากนะจริงๆนะ เขาแค่มี 2 ข้อมูลหนึ่งก็คือ activity data หมายความว่าจุดข้อมูลของกิจกรรมของบริษัทของเรา รวมถึง ไฟฟ้า หรือว่าการเดินทางของพนักงานของเรา หรือว่าของเสียที่เรามีอยู่ หรือว่า ค่าจำนวนน้ำที่เราใช้อยู่เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น emission factor emission factor นี่ก็คือเป็น factor ที่เราเอามาคำนวณเลยว่า หน่วย กิจกรรมของเราอ่ะนั้นถ้าเอาเป็นแปลงเปลี่ยนคาร์บอนเท่าไหร่บ้าง ซึ่งอันนี้เป็นยกตัวอย่างไหม ก็มีเป็น ค่าไฟ 1,000 หน่วย แล้วก็ emission factor อันนี้พอดีเป็น emission factor ของไทยเนาะซึ่งคาร์บอนของสมมติหน่วยงานของเรามี 1,000 กว่ากิโลวัตต์ ออกมาเป็น 400 มัน 500 กิโลคาร์บอน อันนี้คอนเซปต์ที่ง่ายเนาะ แต่คือถ้าเรามาแกะเนาะแต่ละชั้นแต่ละชั้นนี้ ก็เราเริ่มรู้เลยว่าเอ๊ะ จริงๆนะ activity นี่คือถ้าเราจะทำตามที่เขาต้องการ เราต้องแบ่งด้วย activity นี้เขามี 3 ประเภท หมายความว่ามี activity ที่ directly ที่เกี่ยวข้องกันกับการ operation ของเราเลย ก็เป็น scope หนึ่งแล้วก็เป็น energy usage การใช้พลังงานหรือไฟฟ้า หรือว่า พวกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ไม่ directly involve กับเรา เช่นกิจกรรมจาก supplier ของเรา เวลาเขาส่งของให้เรา หรือว่าการวัตถุดิบที่เราซื้อมาจาก supplier ของเราเป็นไงบ้าง ก็สำหรับคนที่เคยฟังก็เป็น scope 1 2 3 แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ต้องดูเลยว่าเพราะว่าเราเวลาเราเป็นองค์กร มีข้างๆขนาด กลางหรือใหญ่นี่เวลาเราจะรวบรวมข้อมูล activity นี้เราก็ต้องไปหาแหล่งข้อมูลที่ เราสามารถเอาข้อมูลนี้เข้ามาได้ไหมซึ่งแหล่งข้อมูลนี้มีหลายหลายหลายแหล่งด้วยนะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นระบบ ERP ของเรามีอยู่ หรือว่าเราต้องสร้างฟอร์ม template ให้ทุกเจ้าหน้าที่มากรอกให้เรา หรือว่าเราต้องไปหาไล่พวก supplier ส่งข้อมูลให้เราด้วย เนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอก็เป็น emission factor เพราะ emission factor นี่ก็ กลับมาที่เวลาวิธีเราคำนวณ emission เลย ทุก activity เขาต้องมี emission factor ที่เกี่ยวกันอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ต้องไล่ตามดูเลยว่า emission factor ไหนที่เราต้องใช้ สุดท้ายแล้วจากคอนเซ็ปต์ง่ายๆ ในการดำเนินการก็ประมาณสับสนนิดนึง ซึ่งเวลาเราไป ดูเลยว่าพวกฝั่งอะไรมั้งแผนกความยั่งยืน ประเด็นที่เขามีก็เขามีอยู่แล้วเขามีหลายข้อมูลที่ต้องการมี แล้วก็เขาก็มีหลาย framework ที่เขาต้องทำตามด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วปกติเขาก็เริ่มจาก Excel แต่เวลาเขาขยาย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 เขามาเก็บข้อมูลหลายอย่างจากหลายสถานที่ สุดท้ายแล้วก็เป็น pivot table ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด ก็อย่างตามที่คนที่เอ่ยมานี้ อันนี้สำหรับแผนก ความยั่งยืนเนาะหรือว่าแผนกสิ่งแวดล้อม แล้วสำหรับแผนก IT นี่ แปลว่าอะไร เพราะว่าความยั่งยืนก็ความยั่งยืนใช่ไหมก็ถ้าสมมติเราอยู่ IT ก็โชคดีแล้วกันเนาะหรือว่าเราก็เห็นด้วยนะ ความอุปสรรคที่คุณเจอนะใช่ไหม แต่ข้อแรกก็คือ จากภายใน IT เพราะว่าถ้าเขาเจอนี่อยู่แล้วปกติ ถ้าเราเป็น technical savvy เขารู้อยู่แล้วว่าอ๋อคุณมีอุปสรรคในด้านเทคโนโลยีใช่ไหม ซึ่งขายเขาที่เป็นคนที่เขาติดต่อ ก็อาจจะติดต่อฝั่ง CIO มั้งหรือว่าติดต่อฝั่ง IT manager เราต้องช่วยอะไรนะ operation ของเราอย่างไรบ้างใช่ไหม แล้วนอกจากนั้นจากภายใน IT เราก็มี พวก สิ่งที่เราต้องการรู้เรื่องด้วย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าองค์กรต้องรายงานเรื่อง ESG ใช่ไหมแล้วภายใน IT นี่เรากิจกรรมของเราก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เราด้วยถึงวิธีเรา provision data center ของเราเยอะแค่ไหน แล้วก็ที่ VM ที่เรามีใช้อยู่ หรือว่าการเราติดตั้ง enterprise application ของเรา เพราะว่าอันนั้นมีผลกระทบต่อ การใช้พลังงานของเรา ที่ อันนี้ก็เป็นผลอีกอันหนึ่งที่เราเจอเนาะในการเราคุยกับพวก องค์กรที่อยู่ในตลาด เพราะว่า 70%ค่าใช้จ่ายของ Data Center นี่ส่วนใหญ่ก็มาจากค่าไฟอยู่แล้ว จริงๆเวลาก็ปกติเวลาเราดูโปรไฟล์ของ Data Center เขาก็เอ่ยชื่ออยู่แล้วโปรไฟล์ว่าเอ๊ะเรา capacity ของเรากี่เมกะวัตต์ใช่ปะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า1ต่อ1แล้วทุกเมกะวัตต์ทุกวัตต์หรือว่าทุกหน่วยพลังงานอันนี้เขาก็มี ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วซึ่ง you ยิ่งใช้ Data Center ก็ you ยิ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างไรก็ตามเวลาแผนก IT ก็ต้องมาเฝ้าดูเรื่อง จุดนี้ด้วย ซึ่งปัจจุบัน CIO ก็เป็น บุคลากรที่มามีส่วนร่วมกันในการ ทำเรื่องโครงการสิ่งแวดล้อมด้วย ในองค์กรนี้ อันนี้ก็คือเป็นอะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้ว สุดท้ายแล้วก็ต้องทำอย่างไร ก็อาจจะชัดเจนอยู่แล้วมั้งสำหรับแผนก sustainability ก็ ชัดๆเลยว่าเขาต้องมาทำเรื่อง digital transformation เนาะเขาต้องอาจจะซื้อระบบหรือว่า ต้องมีอะไรที่ช่วยลดภาระ manual ที่เขามีอยู่ตอนนี้ แล้วก็สำหรับแผนก IT ก็เขาต้องมี sustainability transformation ด้วย ก็หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าเขาต้องมาดูเลยว่า เอ๊ะ เราเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าสมมติเขา over provision หรืออะไรเขามีผลกระทบต่อการใช้ไฟฟ้า เขาอาจจะต้องมาเฝ้าดูเลยว่า เอ๊ะ เรายังไงหลีกเลี่ยงอะไรยังไง เราทำให้ วิธีการเราใช้ host หรือว่าใช้ server ยังมีประสิทธิภาพขึ้น เราต้อง optimize เลยว่าวิธีการใช้ resource อย่างไรบ้าง ที่ avoid ที่หลีกเลี่ยง over provisioning ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าดูแล IT อันนั้นอาจจะมีอยู่ใน ผมก็คิดว่าจะอยู่ใน top of the mind ของคุณอยู่แล้วใช่ปะล่ะ แล้วก็ ระหว่างเราที่จะลด cost เราจะ maintain performance ของ application ของเราอย่างไรบ้าง ใช่ไหมเพราะว่าถึงแม้ว่า <laughs> เพราะว่า maintain performance อาจจะเป็น priority ใช่ปะล่ะ ซึ่ง เราจะแก้ยังไงก็เป็น Envizi กับ Turbonomic นี่แหละ ถ้าเรามาดู Envizi สั้นๆเนาะ Envizi ก็เป็น ระบบที่เก็บข้อมูล ESG ขององค์กร เขาสามารถ จัดการทุกอย่าง ข้อมูล ESG ขององค์กรคุณใน single system source of record value prop ของเขาก็คือ วิธีการเขาคำนวณ emission ในองค์กรของคุณ แล้วก็การออกรายงานนี่คือเขาเป็น financial grade ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของทุกองค์กรเวลาเขาจะออกรายงานถึงแม้ว่าในประเทศไทยเราออกจากประเทศไทยด้วย แล้วนอกจากนั้นด้วย Envizi ก็มีฟีเจอร์ที่คุณสามารถ automate ข้อมูลเข้าไประบบเลย อย่างไรบ้าง เพื่อในแล้วก็เขามีฟีเจอร์ที่เขาสามารถออกเลยว่าฟอร์มให้ทุก stakeholder มากรอกข้อมูลเข้า Envizi เพื่อทำให้ทุก operation streamline Envizi ไม่ใช่ระบบที่ เพิ่งออก จากตลาดนะครับ Envizi จริง ๆ อยู่ในตลาดสัก 12 ปีอยู่แล้ว แล้วทำไมที่ประเทศไทยอาจจะข้างๆได้คือเพิ่งได้ยินเนาะแต่คือเพราะว่าทุกอย่างก็กลับมาที่ push and pull ใช่ไหม ที่ประเทศไทยนี่เรื่อง ESG reporting requirement ก็ เพิ่งกำลังมาแรงนี่ประมาณสัก1 ปีที่ผ่านมานี่ ถ้าเมื่อก่อนนี้ถ้ามีข้อบังคับใครก็ไปใช้ละใช่ปะล่ะ ถ้าตอนนี้อยู่โดนบังคับแล้วก็ well <laughs> ก็อาจจะเริ่ม Excel ต่อไปแล้วก็ ERP ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะแนะนำ Envizi ให้พวกองค์กรในประเทศไทย โอเค ก็อย่างที่ผมเมื่อกี้พูดมาเนาะอันนี้ตอนนี้จำนวนลูกค้าของ Envizi ก็เกือบ100ละ แล้วก็สายมือนี่ก็คือเป็น framework ที่ Envizi support ให้ ซึ่งเป็น framework มาตรฐานที่ cover 99%ที่คุณต้องการอยู่แล้ว พูดถึง global ในประเทศไทยก็ผมก็คิดว่าเป็น 100%อยู่แล้ว แล้ว Envizi ข้ออีกฟีเจอร์นึงที่เขามีก็คือเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ Envizi อยู่แล้วที่ support 100กว่าลูกค้า เราก็มีใน library ของเราประมาณ 400 กว่า data type ที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้น cover ได้ทุกอย่างข้อมูลที่ทุกองค์กรก็ควรจะมีอยู่แล้วที่เกี่ยวข้องกับ sustainability รวมได้ถึงพวกข้อมูลหรือว่า activity data ที่สอดคล้องกับ ที่ข้อบังคับโดยอบกประเทศไทย ครับ ถ้าเรามาดูเลยว่า Envizi เขาช่วยพวก sustainability operation ในองค์กรอย่างไรเราก็มาดู data flow ของ sustainable data เนาะใน Envizi เราก็เริ่มจาก Envizi เป็นฐานข้อมูล single system of record เขาก็สามารถรองรับข้อมูลโดยวิธี manual ที่สร้างฟอร์มให้คนกรอกหรือว่าส่ง survey form ให้ supply chain ของเรากรอกหรือว่าเขาก็สามารถ integrate กับระบบ ERP ขององค์กรด้วย หรือว่าระบบอื่น ๆ ที่คุณปัจจุบันมีอยู่แล้ว เขาสามารถมาทำ data transformation extract transform แล้วก็ ingest เข้าไป Envizi แล้วก็หลังจากเขาเข้า Envizi อยู่แล้ว Envizi ก็มีวิธีในการออกการรายงาน เขามี dashboard ที่ built in อยู่แล้ว หรือว่าเขามี Power Report ซึ่งเป็นPower BI ที่ฝังอยู่ในIBM ที่ฝังอยู่ใน Envizi ซึ่งเราสามารถ custom ได้ ตามที่คำต้องการขององค์กรนี่แหละ หรือว่าถ้าสมมติตอนนี้คุณมี System Operation อยู่แล้ว ส่วนใหญ่คุณก็มี reporting tool ที่คุณมีอยู่แล้ว เช่นเป็น Power BI หรือว่า Excel คุณก็สามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลที่คุณใส่เข้าไป Envizi แล้วก็ใช้ reporting tool ที่คุณมีอยู่แล้ว แล้วก็ออก report อย่างที่คุณต้องการ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็น internal report หรือว่า external report ที่คุณต้องมี หรือว่าในการ tracking ด้วย อันนี้ก็คือเป็น flow ข้อมูลของ Envizi from end to end ถ้าเรามาดูก่อนว่าถ้าโดยสรุปเลย Envizi ช่วยได้ยังไงเนาะ ก็คือโครงสร้าง Envizi เขารู้อยู่แล้วเขาเป็นระบบฐานข้อมูลใช่ไหมโครงสร้าง Data ของ Envizi นี่ก็คือทำให้เราสามารถ define โครงสร้าง Data ตามที่เราต้องการเลยครับ เราสามารถถ้าสมมติในภาษา ESG ก็คือเราสามารถ define reporting boundary อย่างเราต้องการเลย ถึงแม้ว่าจะเป็น report สำหรับขององค์กร หรือว่าย่อยจนถึง scope 3ของเรา หมายความว่าย่อยจนถึง คำนวณคาร์บอนของผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ Envizi โครงสร้าง Envizi เขา enable เราสามารถทำเรื่องนี้ด้วย แล้วต่อจากนั้น Envizi ก็จัดการเรื่องการ convert metric ก็อันนี้อาจจะเป็น pain point นิดนึงเนาะสำหรับองค์กรที่มัน มี operation ข้ามประเทศ บางประเทศเขาใช้โจบางประเทศใช้กิโลวัตต์บางประเทศใช้มิเตอร์แกลลอน blah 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 ใน Envizi เขาก็มี built-in feature ในการ convert พวกนี้อยู่แล้ว built in เราแค่ใส่ metric ที่เราตอนนี้ปัจจุบันดำเนินการอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรา make sense กับเรา Envizi คำนวณให้ แล้วนอกจากนั้นมีการ forecast ด้วย เพราะว่าก็เป็นฐานข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมถ้าฐานข้อมูลแล้วก็นี้เป็น analytical feature ที่ built in ใน Envizi ด้วย เราสามารถเอามา historical data มา forecast เลยว่าโอเค ต่อไปนี้ข้อมูลของเราอะไรนะ consumption ของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เพื่อเราสามารถทำ planning หรือวิเคราะห์ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือต่อจากนี้ การรายงาน Envizi ก็สอดคล้องกับพวกมาตรฐานที่มีอยู่ ในสากล ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าเนาะ แล้วอีกเด่นหนึ่งอีกจุดเด่นจาก Envizi ก็คือเป็น emission factor library ของ Envizi ด้วย อย่างที่ผมเอ่ยเมื่อกี้ว่าการ มาไล่ทีละ emission factor อาจจะเป็น pain point operation ของ sustainable operation อยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องมาดูเลยว่าอันไหน emission factor ที่เกี่ยวข้องกับเขา แล้วก็เขาต้องไปหาหน่วยงานที่ตรงกันที่มาดึงข้อมูลนี้ ถ้าใช้ Envizi เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่บอกเลยว่า activity นี้อยู่ในประเทศนี้ใน geographical อันนี้ activity นี้เป็นประเภทอันนี้ Envizi ก็สามารถดึงมาจาก library ของเขา แล้วก็สามารถใช้ emission factor อันนั้นในการคำนวณ emission carbon footprint ขององค์กรของคุณ แล้วก็หลังจากคุณคำนวณอยู่แล้ว คุณก็สามารถ นำพวกข้อมูลอันนั้นไปรายงานอย่างตามที่คุณต้องการ แต่ไม่ว่าจะเป็น built-in dashboard หรือว่าเป็น Power Report หรือว่า Power BI คุณต้องการ แล้วต่อจากนี้เพราะว่างานนี้ก็เป็น งานที่มีทีม AI ทำไมก็ เขาก็มี AI capabilities ด้วยใน Envizi ซึ่งในการ operation เขาสามารถมาจัดหมวดหมู่ ก็จากที่ตอนนี้ฟังอยู่ใน Envizi แล้วก็เป็น activity based scope 3 estimation อันนั้นเป็น ข้างๆ pain point ใหญ่นิดนึงเนาะเพราะ scope 3 นี้เป็น จำนวนข้อมูลเยอะมาก แล้วก็เราต้องจัดหมวดหมู่ที่ค่อนข้างสอดคล้องหน่อยกับอะไรนะสิ่งที่ต้องการในการ report Envizi มีฟีเจอร์ AI ในการรู้เลยว่าเอ๊ะวิเคราะห์เลยว่า spend data อันนี้ based on description อันนี้ ซึ่งอันนี้ map กับ scope สามอันไหน แล้วต่อจากนั้นที่อยู่ใน pipeline อยู่ก็คือ มี Gen AI ในการ generate report ในการเวลาเราสร้าง reporting ที่เรามีที่เราต้องการรายงานต่อ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Sustainable Reporting Manager Assistant แล้วก็นอกจากนั้นก็มี ที่ plan ไว้อยู่ตัวนี้ก็มี Sustainability Assistant ด้วย ก็คล้ายๆกับพวก อะไรนะ Gen AI หรือว่า ChatGPT ที่สามารถ ช่วยเราในการ ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับ framework ที่เรา สนใจหรือว่าเราต้องการรายงานเลยกฎหมายต่างๆโอเค ซึ่ง ถ้าเมื่อกี้เราบอกเลยว่าการคำนวณ carbon footprint ขององค์กรก็ค่อนข้างสับสนนิดนึงใช่ไหมถ้าเราก็ดูเลยว่า Envizi จะช่วยอย่างไรบ้าง ในการ activity category Envizi ก็มี built-in categorization อยู่แล้ว เราไม่ต้องมาไล่ทีละจัดหมวดหมู่เลย เราใส่ activity data ตามที่ data type ที่เรามีอยู่ หลังจากเราใส่เข้า Envizi Envizi ก็เตรียมกันให้เราเลยว่า อันไหนเป็น scope 1 2 3 ส่วนเรื่อง data source ที่เราต้องการมี เพราะ Envizi support automated data capture หรือว่าสามารถ hybrid data capture method ที่เรามีอยู่ Envizi ก็สามารถ address ได้ว่า challenge ที่เรามีอยู่ ถ้าสมมติเราต้องการดึงข้อมูลจากหลากหลาย data source กับ emission factor management ก็อย่างตามที่คุยกัน Envizi มี library ค่อนข้างกว้างๆหน่อยเนาะ40,000กว่า library ซึ่ง ทุกอย่างที่เขา address ได้ ทุกอย่าง made simple แล้วหลังจากเรามี solution สำหรับข้อมูล sustainability ของเราเราก็กลับมาที่ puzzle อีกชิ้นหนึ่ง puzzle ของเราเนาะในการ sustainability ของเราในการ operationalize เนาะอย่างไงเราจะทำ hybrid cloud ของเราเป็น green IT นะ อีก solution หนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเรียกว่าเป็นTurbonomics ซึ่งผมไม่รู้ว่าในห้องนี้มี เคยได้ยิน Turbonomic ยังเนาะ ซึ่ง Turbonomic เป็นระบบจัดการ Hybrid Cloud เขาทำให้ Operation Hybrid Cloud ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาง่ายๆลด cost ของ Hybrid Cloud ของคุณ ซึ่งฟีเจอร์ของเขาก็คืออย่างไรล่ะ เขาก็สามารถมา ให้คุณเห็นภาพเลยทุก stack ที่คุณมีอยู่นะ แล้วก็รู้เลยว่าณทุก stack ทุกจุดนี้ คุณ optimize ยัง คุณมี over provisioning หรือว่า under provisioning เพราะว่าทุกอย่างอันนี้มีเกี่ยวข้องกับ cost ของคุณใช่ไหม ซึ่ง Turbonomic เขามี built-in AI feature เลยว่าเพื่อให้คำแนะนำต่อคุณ เวลาเขาบอก โอเค อันนี้คุณอาจจะต้องการ ในเวลานี้คุณอาจจะใช้ memory นี้หรือว่าใช้ capacity อันนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ต่อจากนั้นคุณก็สามารถถ้าสมมติคุณให้ permission ให้ Turbonomic คุณก็สามารถ operational capacity ก็หมายความว่าคุณสามารถให้ Turbonomics มาอัตโนมัติเลยจัดการการ provision ยังไงบ้าง ถ้าสมมติคุณใช้ Azure หรือว่าใช้ AWS คุณก็สามารถสมมติเขามีให้ permission คุณสามารถว่าโอเค เราต้อง provision แบบนี้คุณได้ permission คุณต้องจัด provision จะ micro หรือว่า small จะอย่างไร อย่างที่คุณต้องการก็ผลที่อย่างที่เขามีก็ตามที่เอ่ยนะนี่240%อันนี้Turbonomic ใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะ public cloud นะครับเขาใช้ได้เฉพาะใน hybrid cloud หรือว่า multi cloud ถ้าสมมติคุณมีหลายหลายเจ้า provider หรือว่าใน PaaS ที่ Kubernetes ที่มีในตัวนี้ ก็คือมีสามขั้นตัวนี้แหละ เขา understand เขาทำเข้าใจวิเคราะห์ที่คุณต้องการยังไง ก็ based on performance ที่เขามีหรือว่า historical data ที่เรามีอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ identify เลยว่าคุณใช้เยอะเพิ่มไหม แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ทำวิธีอัตโนมัติในการ optimize อย่างไรบ้าง แล้ว Turbonomics กับ Envizi เขาทำร่วมกันอย่างไรในแง่ sustainability เพราะ Turbonomics นี่เรา optimize operation data center ของเราใช่ปะซึ่ง Turbonomics นี่มีวิธีการทำให้ operation IT ของเรา efficient ซึ่ง directly ก็หมายความว่า operation IT ของเรา efficient แล้วก็ environmental friendly แล้วก็ จาก Turbonomics เขาก็สามารถ report activity data เข้ากับ Envizi ที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่า Envizi เป็น single system of record สำหรับข้อมูล sustainability ของคุณเลย ก็วิธีการทำมันก็ Turbonomics สามารถส่งข้อมูลเข้า Envizi แล้วก็ Envizi ใน Envizi เราก็สามารถใส่ target องค์กรที่เรามีอยู่ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับภายใน sustainable ภายใน IT ด้วย ซึ่งทุกอย่างนี้เขาทำเป็น flow ที่ back and forth อันนี้แค่เป็น flow ระหว่าง Turbonomic กับ Envizi Turbonomic ก็ส่งข้อมูลเข้า Envizi แล้วก็ Envizi ส่ง target กลับมาให้ Turbonomics แล้วก็ Turbonomics เขาสมมติเราตั้งค่าให้เขาจัด server อัตโนมัติ เขาก็สามารถ operationalize โดยวิธีอัตโนมัติเลย ถ้าเรามาดู checklist เลยว่าเอ๊ะถ้าเราใช้ร่วมกัน Envizi กับ Turbonomic อย่างไรบ้าง ก็เราก็สามารถ identify แล้วก็ทันทีเลย เราไปลด cost หรือว่าลด carbon footprint ของเรา โดยวิธีอัตโนมัติ ซึ่งเราต้องไม่ต้องเฝ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อที่ 2 ก็คือเราสามารถทำให้การดำเนินการ ESG ของเรา โดยวิธีสอดคล้อง แล้วก็เพราะว่าทุกอย่างก็จะใน Envizi อย่างกลับมาที่ผมบอกนะเวลา ESG นี่คือเวลาเรารายงาน ESG เราต้องเป็น financial grade ถ้าเรารู้เพราะว่าแล้วซึ่ง Envizi เป็นระบบ ESG ที่หลายองค์กรใช้อยู่แล้ว เราก็สามารถมี ความ เชื่อถือ กับ ข้อมูลใน Envizi มันเป็นอย่างไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า Envizi ก็เราสามารถส่ง คำถามหรือว่า request ข้อมูลให้ทุก stakeholder อันนั้นก็ทำให้แผนกความยั่งยืน ทำงานง่ายขึ้น ในการ engage ทุก stakeholder ในการส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ก็ สุดท้ายแล้วก็ทำให้เราลดการทำงาน หรือว่าทำให้เราลดภาระ ทำงานทุกคนด้วยนะ อันนี้สไลด์ที่ผมจะบอกว่า Envizi กับ Turbonomics นี่จริงๆก็เขาเป็น2 solution ที่อยู่ภายใต้ที่เขาเรียกเป็น IBM Sustainability Software Suite เนาะในหลักๆเลยเป็น Envizi ที่รองรับข้อมูล แล้ว Turbonomics ที่เมื่อกี้ผมพูดเขาก็ส่งข้อมูลเข้า Envizi ด้วย นอกจาก Turbonomics เขาก็มี solution อื่นๆด้วย รวมถึง Maximo แล้วก็ TRIRIGA แล้วก็ Supply Chain Intelligence Suite ทุกอย่างทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันทำให้ แผนก sustainability ของคนมี synergy แล้วก็ทุกอย่างในเป้าหมายที่ทำให้ digital transformation สำหรับแผนก sustainability ของคุณ คร่าวๆอันนี้ ครับ แล้วนี่แค่เป็นสไลด์สั้นๆ นิดนึงว่าบริษัทของผม บริษัท GreenPath Asia นี่เราก็ทำใน 2 ด้านเนาะในการ sustainability แล้วก็เราทำ management consulting ด้วย คือก็ สดก็เท่ากับ journey ของผมนี่แหละ เพราะว่าผมจริงๆ background ก็จะ IT corporate strategy แล้วก็ตัวจะ evolve ไป sustainability consulting ด้วย อันนี้ที่เป็น service ที่เรามีoffer แล้วในทีมของเขาของผมก็เข้ามีpartner ของผมด้วย แล้วก็เรา base ที่ไทยนะครับ ซึ่งถ้าจะติดต่ออะไรเขาก็ยินดีให้บริการนะครับ ถ้าในแง่ของ ESG อันนี้เป็นบริการของเรา ในการให้ ESG roadmap หรือว่าให้ Envizi implementation หลักๆ หรือว่าถ้าคุณต้องการถ้าให้ปรึกษาเลยว่าอะไรนะ reporting need คุณต้องการเริ่มในการรายงาน ESG อย่างไรบ้าง ครับก็ถ้าสนใจ demo ก็ ติดต่อที่บูธก็ได้แต่พอดีนี่เป็นสไลด์นี้ QR code ก็ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณครับ